เมื่อกี้น้อง Google นะคะ น้อง Google ใช่ไหมไปไหนแล้วคะ อ๋ออยู่นี่เราเคยเจอกันในรายการดวลเพลงชิงทุนใช่ไหมคะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ น้องขึ้นมาบนเวทีด้วยกันได้ไหมคะ เสียงปรบมือให้น้อง Google หน่อยจ้า นับหนึ่งนับหนึ่งถึงหนึ่งไม่ถึงเวทีไม่ให้ขึ้นแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะโหจำได้แล้วเราเจอกัน EP ไหนเทปไหนจำไม่ได้แล้วค่ะ3สมัยที่39เพลงอะไรคะน้อง Google ร้องเพลงอะไร
หัวใจเพียกหาครับ
เราโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาว บานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้น้อง Google อีกสักครั้งหนึ่งค่ะโห วันนั้นที่หนูเจอน้องในรายการนะคะ น้อง Google รู้ไหมว่าพี่กลัวมากเลย <laughs> เป็นแบบเป็นไม่เรียกคู่แข่งนะคะแต่ว่าเรียกพี่น้องที่แบบน่ากลัวมากยังบอกย่าอยู่เลยว่า ชนะเข้ามาได้ไงเนี่ย ร้องอะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นมากเลยวันนั้นตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็น้องเก่งมากเลยนะคะวันนั้นที่เจอกันก็ น่ากลัวค่ะป้าแจงขอแบงค์500หน่อยค่ะ ได้ไหมคะ ย่านีอยู่ไหนขอตังค์หน่อยจ้า โอ้โหขอแบงค์500ได้แบงค์100อ๋อ5ใบขออนุญาตนะคะพ่อแม่จ๋าขอบคุณค่ะโหยินดีมากๆเลยน้อง Google จ๋า สัมภาษณ์หน่อย นี่มาเดินเล่นเฉยๆหรือว่ารู้ว่าพี่มาก็เลยมา
รู้ว่าพี่มาก็เลยมาค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมีโอกาสเจอกันเวทีหน้านะคะยินดีมากๆเลยเดี๋ยวไปร้องด้วยกันซ้อมแล้วเดี๋ยวร้องด้วยกันเพราะว่าแม่จ๋า ใครอยู่แถวนี้ ฝากหางานน้อง Google ด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัวน้อง Google ด้วยค่ะเสียงปรบมือให้น้อง Google จ้า ขอบคุณค่ะน้อง Google เราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ มีโอกาสอยากร้องเพลงคู่กับน้องสักเพลงจังเลยค่ะแต่ว่ากลัวว่า จะร้องเพราะน้อยกว่า <laughs> มันจะเขินนะมันจะเขิน ค่ะ